มติที่ประชุมศบศเห็นชอบมาตรการหลักการเยียวยา เอส เอ็ม อี หรือโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน เอส เอ็ม อี สามเดือน จ่ายหัวละ สามพัน บาทต่อเดือนให้สถานประกอบการ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ ก่อนที่รับฟังข่าวก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์และหนึ่งการติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน หกสี่ มติที่ประชุมศบศ เห็นชอบหลักการ การจ่ายเงินเยียวยา เอส เอ็ม อี สามพัน บาท ต่อหัวต่อเดือนนะคะ ให้กับนายจ้าง เอส เอ็ม อี เพื่อประคองการจ้างงานนาน สาม เดือนนะคะ นายธนากร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานวันที่ สามสิบ กันยายน ว่าศบศ เห็นชอบหลักการโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เสนอโดยกระทรวงแรงงานนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน ตลอดจนสร้างความแข็งแรงให้แก่ธุรกิจค่ะ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเยียวยา เอส เอ็ม อี นะคะ คือ หนึ่ง จะต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคมค่ะ สอง มีการจ้างงานลูกจ้างสัญชาติไทยไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ สาม ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สี่ รับเงินอุดหนุนในเดือนที่ หนึ่งถึงสาม ตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนเยียวยา เอส เอ็ม อี คือ หนึ่ง รัฐบาลจะจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อส่งเสริมและรักษาการจ้างงานให้แก่นายจ้าง เพื่อรักษาการจ้างงานในอัตรา สามพัน บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทยต่อเดือนค่ะ สอง นะคะ ลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ สาม จ่ายเป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ เป้าหมายโครงการเยียวยา เอส เอ็ม อี นะคะ ก็คือ หนึ่ง เพื่อรักษาระดับการจ้างงานลูกจ้าง สัญชาติไทยในธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คน ที่มีสถานประกอบการจำนวน สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แห่งค่ะ สอง จะสามารถรักษาการจ้างงานลูกจ้างได้จำนวน ห้าล้านสี่หมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนค่ะ โดยเงินอุดหนุนจะคำนวณตามยอดการจ้างงานจริงของทุกเดือนนะคะ พิจารณาจากจำนวนลูกจ้างที่นำเงินส่งสมทบประกันสังคมจากระบบประกันสังคมค่ะ โดยจะจ่ายเงินอุดหนุนทุกวันทำการสุดท้ายของเดือน ทั้งนี้นะคะ นายจ้างจะต้องรักษาระดับการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ในระหว่างเข้าร่วมโครงการค่ะ และหากนายจ้างไม่สามารถรักษาระดับการจ้างงานให้ไม่ต่ำร้อยละ เก้าสิบห้า ได้ จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้น ขณะเดียวกันนะคะ กรณีนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากยอดการจ้างงานณวันเริ่มโครงการค่ะ จะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนการจ้างงานจริง โดยนายจ้างจะต้องจ่ายค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดตามประกาศคณะกรรมการค่าจ้างค่ะ นายธนกรกล่าวอีกว่า นอกจากนั้นที่ประชุมเห็นชอบหลักการแนวทางการขับเคลื่อนการเปิดประเทศด้านการท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐบาล เสนอโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวไปสู่การท่องเที่ยวที่เน้นคุณภาพและความยั่งยืนนะคะ ซึ่งมีรายละเอียดแผนการดำเนินการที่สำคัญดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง การขยายผลและพลิกโฉมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก โดยตั้งเป้าหมายนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศในช่วงไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง ล้านคน หรือเฉลี่ยวันละไม่น้อยกว่า ห้าพัน คน ซึ่งคาดว่าจะสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่น้อยกว่า หกหมื่น ล้านบาท โดยมีแนวทางคือ การปลดล็อกอุปสรรคการท่องเที่ยวที่สำคัญ แปด ประการนะคะ เพื่อให้ดึงดูดการท่องเที่ยวมากขึ้น การจัดตั้งกองทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อใช้ในการพลิกโฉมการท่องเที่ยว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลให้เกิดการปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อการเติบโตที่มีความยั่งยืนค่ะ ผ่านการสนับสนุนภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในรูปแบบการใช้การอุดหนุนเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลง โดยดำเนินการควบคู่ไปกับการปรับปรุงกฎระเบียบและมาตรการต่างๆ เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะ การประกาศส่งเสริมปีการท่องเที่ยวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Amazing ยิ่งกว่าเดิม ภายใต้แนวคิดกิจกรรมและเอกลักษณ์ไทย ยี่สิบหก ประการ ภายใต้แนวคิด From A to Z Amazing Thailand Has It All.